สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานนะครับของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Sony นะครับ Cybershot นะครับ DSC-T เก้าสิบเก้า นะครับ สภาพ body โดยรวมก็มีรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับ ก็จะมีนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับ พร้อมกับ Memory Card นะครับขนาดสี่จิกนะครับให้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แบตแล้วก็จะลองให้ดูนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับ เราจะกดตรงนี้นะครับ หรือว่าสไลด์เปิดก็ได้นะครับ อันนี้ผมสไลด์เปิดนะครับ ก็การสัมผัสต่างๆนะครับ สัมผัสได้ปกติดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้เขาจะให้ตั้งค่าวันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ให้เลยนะครับ ถ้าใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่เขาก็จะให้ตั้งค่าใหม่นะครับ ครับ อันนี้สมมติว่าผมตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมดแรกเลยนะครับ เพื่อนๆจะเป็นโหมด auto นะครับ เวลาเพื่อนๆจะกดถ่ายก็ให้กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับ แล้วกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ กล้องตัวนี้ทำงานปกตินะครับ แฟลชติดนะครับเพื่อนๆนะครับ เลนส์ก็ซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับ สวยใสนะครับ เลนส์จอเห็นได้ชัดนะครับ สัมผัสได้ปกตินะครับ ทัชได้ทุกจุดนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดก็กดตรงนี้นะครับคำว่าโหมดนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอพวกโหมดพาโนรามา โหมดถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็มีโหมด P โหมด เอส ซี เอ็น นะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่โหมด P ให้ก่อนนะครับ ในโหมด P นะครับ ก็จะมีพวกการเปิดแฟลชที่เยอะมากขึ้นนะครับ ผมจะเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชยิงติดปกตินะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถือว่าชาร์จได้ไวอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่โหมด เอส ซี เอ็น นะครับ ในโหมด เอส ซี เอ็น นี้นะครับ พอเราเข้ามาก็จะเจอพวกถ่ายรูปบุคคลนะครับ นี้จะถ่ายคนได้สวยเลยนะครับ แล้วก็พวกภาพวิวนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ ถ่ายกลางคืนดอกไม้ไฟนะครับ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เยอะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆไปเลือกใช้งานดูนะครับ แล้วก็ผมขอเข้าที่โหมดถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็ให้กดเหมือนถ่ายรูปเลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกวิดีโอไว้ให้นะครับ ในการบันทึกวิดีโอนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับปุ่มนี้นะครับใช้สำหรับดูรูปภาพนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เลื่อนซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับใน Instagram นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะดูในแอป Lemon ก็ได้นะครับ ก็จะมีให้หลายท่านได้รีวิวเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลบรูปภาพอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมขอกลับมาที่โหมดถ่ายรูปนะครับ กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ กล้องก็จะกลับมาสู่โหมดถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าไว้ที่โหมดออโต้ไว้ให้นะครับ ส่วนถ้าเราจะไปตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ กดคำว่าเมนูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะตั้งค่าอันนี้จะเป็นพวกตั้งค่าพวกถ่ายรูปต่างๆนะครับ แต่ถ้าตั้งค่าตัวเครื่องมาที่รูปกระเป๋าตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอพวกการตั้งค่าวันที่เวลาภาษานะครับ format card นะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่าเราถ่ายได้กี่รูปนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายนะเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดปิดแฟลช ตัวนี้เป็นจับรอยยิ้มนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้ดูรูปภาพด้วยก็ได้นะครับ เวลาเรากดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube หรือว่าใน Google นะครับ ก็จะมีให้หลายท่านได้รีวิวไว้นะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ